สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียคลิปนี้นำเสนออาหารเกาหลีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ได้ปูทะเลมานะคะตอนซื้อมาครั้งแรกนะคะ ก็ยังเป็นๆอยู่ค่ะ พอเอาเข้าตู้เย็นไว้มันก็เลยตายค่ะ วันนี้ก็เลยจะนำมาทำอ่อมปูนะคะ เป็นปูตัวเล็กๆค่ะ ทานได้ทั้งตัว เมื่อเรานำมาอ่อมก็จะออกรสชาติเค็มแล้วก็มันด้วยนะคะ ถ้าเป็นปูสดจะอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปูสดเหมือนกันค่ะ พอเอาเข้าตู้เย็นมันก็เลยตายนะคะ อันดับแรกให้เราล้างน้ำให้สะอาดประมาณ 5-6 น้ำนะคะ เพราะว่าในท้องของปูจะมีพวกดินทรายเยอะเลยค่ะ หลังจากที่ล้างสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วยหอมกระเทียมนะคะ หลังจากนั้นก็นำปูมาใส่หม้อเตรียมทำเครื่องปรุงกันเลยนะคะ วิธีทำอาหารเกาหลีส่วนมากแล้วเขาจะใช้ซอสของเกาหลีนะคะ อันดับแรกเราก็ทุบกระเทียมนะคะ เราซื้อเครื่องทุบมาใหม่ค่ะ ก็กำลังทดลองใช้นะคะ ก็น่าเสียดายตังค่ะ ใช้ไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องซื้อมาใช้เลยนะคะ มันทุบยากมากค่ะหลังจากทุบกระเทียมเสร็จแล้วเราก็ใส่หอมซอย งาป่น แล้วก็ผงปรุงรส ซอสจิ้นขันจางนะคะ ประมาณ 8 ช้อนค่ะ ต้องเน้นเค็มไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาอีก 2 ช้อนนะคะ เพื่อให้ความเค็มไม่หวานเลี่ยนเกินไปนะคะ เพราะว่าซอสเกาหลีมันจะออกหวานค่ะ เติมน้ำอุ่นนะคะ ลงไปประมาณ 2 แก้วค่ะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟได้เลยนะคะ จนกว่าปูเราจะสุกแล้วก็ยกมาทานได้เลยค่ะ อาหารเกาหลีเขานิยมทำเป็นอาหารเครื่องเคียงส่วนมากแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะบรรจุใส่ภาชนะเอาเข้าตู้เย็นเมื่อต้องการทานก็เอาออกมาอุ่นใส่เวฟแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนออาหารเกาหลีอ่อมปูทะเลอ่อมปูตัวเล็กๆนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ